ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดมหาวนาราม เดิมชื่อว่า วัดป่าหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์ นิยมเรียกว่าวัดป่าใหญ่ เป็นพระอารามหลวง เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่บนถนนหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี พระปทุมวรราชสุริยวงศ์ ท้าวคำผง ต้นสายสกุล ณ อุบล เจ้าเมืองอุบลราชธานีคนแรก ได้ก่อสร้างวัดที่ริมฝั่งแม่น้ำมูล ตั้งชื่อว่าวัดหลวง เพื่อให้เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลแก่ประชาชนทั่วไป เมื่อพระมหาเถระได้เข้ามาอยู่จำพรรษา แล้วท่านเห็นว่าวัดนี้เป็นวัดบ้านหรือฝ่ายคามวาสี ไม่เหมาะสมแก่การปฏิบัติสมณธรรมวิปัสสนากรรมฐาน จึงได้ค้นหาสถานที่ใหม่ คือ ป่าดงอู่ผึ้ง ห่างจากวัดหลวงไปทางทิศเหนือ 100 เส้น มีหนองน้ำชื่อว่า หนองสะพัง เป็นสถานที่อันสงบวิเวก จึงเหมาะแก่การก่อสร้างขึ้นเพื่อเป็นสำนักสงฆ์ เชื่อว่าวัดป่าหลวงมณีโชคศรีสวัสดิ์ เพื่อให้คู่กับวัดหลวง ซึ่งก่อตั้งขึ้นก่อนแล้วนั้น แต่ก็ยังไม่ทันได้เป็นวัดให้เรียบร้อยสมบูรณ์ เจ้าเมืองคือ ประทุมวรราชสุริยวงศ์ ได้ถึงแก่อนิจกรรมเสียก่อนเมื่อปีพุทธศักราช 2338 ต่อมาพุทธศักราช 2348 เจ้าเมืองคนที่สองคือ พระพรหมวรราชสุริยวงศ์ หรือท้าวทิศพรหม ต้นสายสกุล พรหมวงศานนท์ ได้มาก่อสร้างวิหารอาราม ในวัดป่าหลวงมณีโชคศรีสวัสดิ์ ต่อจนสำเร็จในปีพุทธศักราช 2350 และได้ยกฐานะเป็นวัดชื่อว่าวัดป่าหลวงมณีโชติ แต่ชาวบ้านเรียกว่าวัดหนองตะพัง หรือวัดหนองสะพัง ตามชื่อหนองที่อยู่ใกล้เคียง มีหลักฐานการสร้างวัดอยู่ที่ศิลาจารึก ที่ตั้งอยู่ข้างหลังด้านซ้ายของพระเจ้าใหญ่อินแปง ระบุปีที่สร้างวัด ตรงกับปีพุทธศักราช 2350 โดยมีพระมหาราชครูศรีสัทธรรมวงศาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก เป็นผู้สร้างพระพุทธรูปพระอินแปง หรือพระเจ้าใหญ่อินแปง วัดนี้ได้รับพระราชทานโปรดเกล้ายกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวง เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2521 ปูชนียวัตถุสำคัญคือ พระเจ้าใหญ่อินแปง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะแบบลาว หน้าตัดกว้างประมาณ 3 เมตร สูงจากเรือนแท่นถึงเปลวพระโมลี 5 เมตร ก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทอง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีอีกองค์หนึ่ง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่